ก่อนจะไปดูคลิปนะครับ ตอนนี้ช่องของผมก็ได้มี TikTok แล้วนะครับ ให้ทุกคนพิมพ์ไปว่า Birdie แล้วก็ตามด้วย CH นะครับ แล้วก็กด Enter เลยทุกคนก็จะเจอช่อง TikTok ของผมนะครับ ผมก็ฝากติดตามด้วยนะครับ ผมก็จะลงคลิปสั้นๆเอาไว้นะครับ ฝากติดตามไว้ด้วย Enjoy เลย
เฮ้ยสวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับทำอะไรกันอยู่ครับเนี่ย
ไม่มีเสียงเหี้ยอะไรเลย
ทำอะไรครับ อะไรเนี่ยโอ้ สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ ได้ยินไหมครับ เฮ้ยได้ยินไหมเนี่ย โอ้ยได้ยินไหมได้ยินไหมโอ้ย
เอ้ยอะไรเนี่ย
เดี๋ยวครับเดี๋ยวทำอะไร
มึงอยากโดนกูซี่หนักใช่ไหม
<laughs> อะไร เฮ้ยอะไรครับเนี่ยน้องไม่เกย์ดิน้องไม่เกย์ดิ
เอ้ยไม่ได้ยินเลยว่ะไม่ได้ยินเลยว่ะ
เอ้ยได้ยินไหมบอกว่าไม่เกย์
อย่าไล่ดิไม่ได้ยินเลยพูดชัดๆหน่อยดิ
อ๋อครับครับครับผมครับผม ครับผม
พูดเบายังเลยเนี่ย
พูดเบานะครับนี่น้องเปิดลำโพงสุดอย่างครับเนี่ยก่อนจะเล่นน่ะ
ลำโพงฝึกหัด สลัดไม่เติก
อะไรไม่เตือนอะไรมุกเสี่ยวๆน้อง
ก็นามสกุลพี่ชื่อสลัดไม่เติกใช่ไหมล่ะ
สกุลอะไรน้องอย่ามึนน้อง
ยังมืดโอ้ก็ไม่รู้ยังไม่นามสกุลพี่ชื่ออะไรก็เดาๆไง
อะไรเนี่ยอะไรเนี่ยรับอะไรครับรับอะไรครับ
โอ้เสียงขาดน้ำมะนาวอ่ะ
Fuck you bitch nigger โอ้ย อะไรอะเมื่อกี้ ต้องตัดออกต้องตัดออกต้องตัดออก
ขออภัยนะครับเมื่อ
ขออภัยด้วยครับอาจจะมีเอ้ยสวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับมาเรียนพิเศษที่โรงเรียนกันเหรอครับสวัสดีครับสวัสดีครับ อะไรนะอุ้ยนายอัน นายอัน นายอัน ไม่ขอเขากินฟรีเหรอนายอัน โอ้ครูโอเล่ปะครับเนี่ย
อะไร
หลายหลายสวัสดีครับ สวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีครับ
ครับ
คนจังหวัดไหนครับ
ครับ
คนจังหวัดไหนครับ
ผมจะวัน
สกลนครครับทำไมพูดเหน่อๆจังครับ
อะไรนะ
พูดเหน่อๆจังครับ
อะไรนะ
พูดเหน่อๆยังครับเอ้ยจังครับ
โอ้ย
โอ้ยอะไรครับผมถามว่าพี่พูดเหน่อๆจังครับ เข้าปัดเฉยอะไรเนี่ย
เนี่ย
โอ้ยสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อะไรวะจ้า
สวัสดีครับ
วุจียตา
สวัสดีครับ
โอ้ยะ
ทำอะไรครับเนี่ย
สบายดู
ทำอะไรครับเนี่ย
ทำอะไรทำไม่ได้
อะไรให้กูเบาๆ
อะไรให้กู
เอาแล้วเฮ้ย โดนเลื่อนเฉย สวัสดีครับ
พี่หนูใส่
สวัสดีครับ สวัสดีครับ ได้ยินไหมครับเนี่ย
ไม่รู้ดิแต่
ยิงจังวะไปเจอไอเวนนี่อีกแล้ว สวัสดีครับสวัสดีครับ โอ้ชานมไข่มุกก้อนเบลเลื่อนและไข่น้องใหญ่เหมือนนี้มั้ยเนี่ย
Nope.
โอ้ใน2 บาท สวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ โรงเรียนไหนครับเนี่ยสวัสดีครับ ไปที่ไหนอ่ะ มาแข่งรูบิกเหรอครับเนี่ย ครับผมมาแข่งรูบิกหรือมาทำอะไรเนี่ยทำไมมันดูแปลกๆเนี่ยน้อง โอ้ยสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับทำอะไรครับเนี่ย
เล่นแอปนี้แหละครับ
ทำนี้คืออะไรทำอย่างนี้คืออะไร
ก็ทำแบบนี้แหละ
โอ้ย โอ้ยสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
โอ้สวัสดีครับอย่าบูทใหม่ครับอย่าบูทใหม่
ไม่ได้บูท
โอเคครับทำอะไรอยู่ครับอ๋อ
วันนี้ก็ ว่าจะทำคลิปครับผม
อ๋อคลิปอะไรเหรอครับ
ไม่รู้ครับมันน่าจะคลิปเล่น
ไม่รู้ครับมันน่าจะคลิปเล่น Omegle นะครับ
อ๋อ ครับเล่น TikTok ไหมครับ
ไม่ครับผม
ใช่ครับผม
อ๋อครับอยู่จังหวัดอะไรครับเนี่ย
อะไรนะอะไรนะ
อะไรนะ
อยู่จังหวัดอะไรครับ
ไม่ต้องรู้น้องไม่ต้องรู้
ไม่ต้องรู้น้องไม่ต้องรู้
อ๋อครับไม่รู้ดีกว่า
ครับ
บ๊ายบายครับยินดีที่ได้พบกัน
ครับผม สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เฮ้ยเขินแล้วเนี่ยยิ้มแล้วเนี่ย ยิ้มอะไรครับเขินแล้วครับเขินอะไร
อะไรนะคะ
เขินอะไรครับเขินอะไร อุ้ยอยู่กัน3 คนเลยเนี่ยอุ้ยทำอะไรเนี่ย
มั่วสุมอยู่ค่ะ
มั่วสุมด้วยเอาเรื่อง
หยอกหยอกหยอกไม่ใช่ไม่ใช่
แต่ละองค์
กำลังนั่งปั่นงานกันอยู่ค่ะ
ใช่เหรอเด็กเรียนจัดเลย
แน่นอนเห็นใส่แว่นนี้เด็กเรียนชัวร์100% แล้วทำอะไรอยู่คะ
ก็เล่นคุยกับพี่ไงครับ คุยกับพี่ไงครับคุยกับพี่ไง ครับ
สวัสดีค่ะ
ชมพูครับเนี่ย
โอ้พอดีเลือกเองตอนเด็กๆโตมาก็อยากเปลี่ยนเลย
แล้วอยู่กับครับเนี่ย
อยู่คนเดียว
คนเดียวด้วยแต่ทำไมต้องพูดเสียงเบาอ่ะ
อยากพูดเสียงเบาเป็นคนพูดเสียงเบาอยู่แล้ว
อ๋อโอเคครับ แล้วไม่ได้ไปหาเพื่อนเหรอครับเนี่ย ทำไมไม่ไปครับ
บ้านอยู่ไกลกัน
บ้านอยู่ไกลกันด้วย แล้วพี่จะไปนี่ไหมเนี่ย ผมเหมือนผมเคยเห็นพี่นะผมเคยเห็นพี่
ใช่ใช่คุ้นๆเหมือนกัน
คุ้นเฉยอะ
แต่เรียกพี่เลยเหรอ
เรียกพี่เลยครับเรียกพี่เลย
แต่เรียกพี่เลย
ผมเด็กไง
อายุเท่าไหร่
ให้ถ่าย
14 15 13ไม่เท่ากันเลย
เฮ้ยเอาดีทำไมพี่ดูโตจังอะ
จริง แต่ปีนี้ 14 13น่าเหมือนอายุ15
พี่ดีกว่าเรียกพี่ดีกว่า ครับผม ผมไปละผมไปละ
โอเค
สวัสดีครับ
บ๊ายบาย
สวัสดีครับ เปลี่ยนประเทศเดี๋ยววันนี้ผมมาเล่นประเทศ อินเดียกันนะครับเอ้ยเล่นทั่วโลกเลยเล่นทั่วโลก Hello hello hello
Hello, hello, hello.
What are you doing?
I am fucking.
I'm fucking what the hell? What the hell? What are you fucking? Hey hello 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 เดี๋ยวขอไปนะ ฮัลโหล สวัสดีครับขออนุญาตปิดคลิปเท่านี้เพราะว่าคลิปมันจะยาวเกินไปเดี๋ยวมี EP 2 แน่นอน รอบหน้าเราจะเล่นประเทศอินเดียทั้งคลิปนะครับ